ศรัทธานะศรัทธาสำคัญ ท่านบอกว่าทัศนกาโมเสียวตังสัทธมังโสตุมิชติ วินิยมัชเฉระมลังสเวสัทโทติวุจติ ผู้ใดใคร่เห็นท่านผู้มีศีล ปรารถนาฟังพระสัทธรรม บรรเทามนทินคือความตนีเสียได้ผู้นั้นแหละเรียกว่าผู้มีศรัทธา ญาติโยมทั้งหลายมีไหมเนี่ย แสดงว่าเรามีศรัทธาอยู่ แล้วว่า เต็มเปี่ยมพอสมควร ถึงได้ ใครจะเห็นท่านผู้มีศีลนิมนต์พระท่านผู้มีศีลมาใช้สอย อาคารบ้านเรือนต่างๆนิมนต์มาแสดงธรรมนิมนต์มาฉันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นผลที่เกิดจากศรัทธา และก็ศรัทธาก็เป็นอริยทรัพย์ ประการหนึ่งในทรัพย์7ใช่ไหม และเป็นข้อแรกด้วยนะ ถ้าข้อแรกไม่มีข้อที่2ที่3ก็ ไปได้ไหม ไปไม่ได้เลยขับเคลื่อนเลื่อนไหลไปไม่ได้เลย แต่เพราะมีศรัทธาเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าตระกูลไม่มีศรัทธาพระเจ้าก็ไม่ให้ไปเหมือนกัน พระเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายตระกูลที่ประกอบด้วยองค์9เนี่ย ภิกษุ ยังไม่เข้าไปก็ไม่พึงเข้าไป หรือเข้าไปแล้วก็ไม่ควรนั่ง ตระกูลประกอบด้วยองค์9มีอะไร 1ไม่ต้อนรับด้วยความเต็มใจ 2ไม่กราบไหว้ด้วยความเต็มใจ 3ไม่ให้อาสนะด้วยความเต็มใจ 4ปิดบังสิ่งของที่มีอยู่ 5มีของ ปราณีตแต่ให้ของเลว 6มีของมากแต่ให้น้อยอาจจะข้ามขั้นไหนนะมีของมากแต่ให้น้อย 7ให้ด้วยความ ไม่เคารพ ไม่ให้ด้วยความเคารพ 8ไม่เข้ามานั่งใกล้เพื่อฟังธรรม 9ไม่ยินดีภาษิตของภิกษุนั้น ไม่ยินดีในการแสดงธรรมในการกล่าวธรรมของท่านหรอก นี่อะไรที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเพราะขาด ศรัทธา แล้วก็ขาด ปัญญาด้วยเนาะไม่มีปัญญา นะ อันนี้ก็คือ เกิดในเรื่องของศรัทธานิดหนึ่งว่า เนี่ย ถ้าตระกูลประกอบด้วยศรัทธาอย่างนี้บุญก็จะเกิดได้มากมายถึง9ประการแต่ถ้าตระกูลไม่มีศรัทธา ก็จะขาดทุน9ประการเหมือนกันแทนที่จะได้บุญก็ไม่ได้บุญ เนี่ยให้โยมเห็นประโยชน์ตรงนี้นะ